จะตั้งราคาสินค้าเท่าไหร่ดี จะถูกไปไหม จะแพงไปหรือเปล่า ใครที่มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ ข้อแรกเลยให้น้องๆกลับไปดูว่ามูลค่าที่แท้จริงที่เราตั้งใจส่งมอบให้ลูกค้าผ่านสินค้าหรือบริการของเราอ่ะมันคืออะไร ยกตัวอย่าง ถ้าวันนี้เราขายครีม มูลค่าที่แท้จริงที่เรากำลังส่งมอบให้ลูกค้า มันไม่ใช่แค่ครีมนะคะ แต่มันคือความรู้สึกมั่นใจที่ลูกค้าของเราเขาจะได้รับ เวลาที่เขาใช้ครีม เขาหน้าใสขึ้น เขาสวยขึ้น เขาผิวพรรณดีขึ้น เขาก็มีความมั่นใจมากขึ้น เวลาที่เขามั่นใจทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ง่าย สิ่งดีๆ โอกาสดีๆ ก็เข้ามาหาเขา หรือเราผลิตกุญแจ ตู้เซฟ ระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆ มูลค่าที่แท้จริงที่เรากำลังส่งมอบให้ลูกค้า มันคือความรู้สึกปลอดภัย ความรู้สึกอุ่นใจที่ลูกค้าได้รับ ข้อสองนะคะ เมื่อเรารู้มูลค่าที่แท้จริงที่เราอะกำลังส่งมอบให้ลูกค้าแล้ว เราจะตั้งราคาไหนก็ได้ที่อยู่บนความเหมาะสมในฐานลูกค้าของเรา มันไม่ได้มีคำว่าแพงไป มันมีแต่คำว่าเขารู้สึกว่าเขาคุ้มค่าหรือเปล่า เมื่อราคาสินค้าสูง เขาก็จะมีความคาดหวังในความคุ้มค่านั้นเยอะ แต่เราอะสามารถที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าได้หรือเปล่า ถ้าเราสามารถส่งมอบได้ เราก็สามารถตั้งราคานั้นได้ค่ะ ข้อที่สาม ถ้าเราอะมัวแต่คำนึงถึงว่าอันนี้จะถูกไปไหม อันนี้จะแพงไปไหม เราจะมองแค่เรื่องผลกำไร แต่เราจะลืมมูลค่าที่แท้จริงที่เรากำลังจะส่งมอบให้ลูกค้า และเราก็ไม่รู้ว่าจุดเด่นจุดแข็งในตัวเราในสินค้าหรือบริการของเราอ่ะ มันคืออะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำธุรกิจนะคะ สินค้าหรือบริการของเราแล้วเรารู้ว่าจุดแข็งของเราคืออะไร จุดเด่นของเราคืออะไร เราจะไปแบบไม่มีคู่แข่ง เราจะไปเหนือการตั้งราคา มันมีแต่ความคุ้มค่าว่าเราสามารถที่จะส่งมอบสิ่งที่ลูกค้าคาดหวังได้หรือเปล่าค่ะ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ